ดงคำไฮในช่วงปลายฝนต้นหนาว เป็นป่าที่ชาวบ้านละแวกนั้น ไม่ค่อยเอ่ยชื่อกันตรงๆ ถ้าจำเป็นต้องพูด ก็มักจะลดเสียงลงโดยไม่รู้ตัว ป่าผืนนี้ไม่ใช่ป่าลึกที่สุด แต่เป็นป่าที่เงียบผิดธรรมดา เงียบจนเหมือนมีอะไรฟังอยู่ตลอดเวลา พรานแดงเดินฝ่าทางดินเละชื้นจากฝนเมื่อคืน รอยเท้าเขาจมหายทุกย่างก้าว กลิ่นดินกลิ่นใบไม้ผุและกลิ่นน้ำค้าง ผสมกันจนเกิดกลิ่นเฉพาะตัวของดงคำไฮ กลิ่นที่คนไม่คุ้นจะรู้สึกอึดอัด เหมือนหายใจไม่เต็มปอด เขาไม่ได้รีบ เดินช้าๆอย่างคนคุ้นป่า สายตากวาดมองรอบตัวตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะกลัวสัตว์ แต่เป็นสัญชาตญาณของคนที่รู้ว่า ป่าแบบนี้ไม่ได้มีแค่ของเป็น พรานแดงเป็นคนรูปร่างสันทัด ผิวคล้ำจากแดด ดวงตาแข็งกร้าว มีรอยแผลเก่าพาดผ่านคิ้วซ้าย แผลนั้นได้มา ตั้งแต่ครั้งที่เขาไปลองของในป่าทางเหนือ ยิงเสือดำที่ว่ากันว่าเป็นเสือสมิง เขารอดมาได้ แต่ตั้งแต่นั้น เขายิ่งเชื่อว่าของที่ตัวเองมีเอาอยู่ ข่าวเรื่องตัวเงินตัวทองปี ในดงคำไฮไม่ได้เพิ่งเกิด แต่ถูกเล่าต่อกันมาหลายรุ่น ว่ามันอาศัยอยู่แถวหนองน้ำเก่ากลางป่า เป็นสัตว์ที่ไม่ยอมให้ใครแตะต้อง ใครล่าแล้วไม่ได้ของกลับไป มักจะไม่ได้กลับออกมา พรานแดงหัวเราะในลำคอ ทุกครั้งที่นึกถึงคำเตือนเหล่านั้น ถ้ามันแรงจริงป่านี้คงไม่เหลือคน เขาเคยพูดไว้แบบนั้น แต่ลึกๆในใจ เขากลับเลือกดงคำไฮ เพราะมันแรง นั่นแหละยิ่งแรงยิ่งน่าลอง เมื่อเดินลึกเข้าไป เสียงนกเสียงแมลง ค่อยๆหายไปทีละนิด เหมือนมีใครค่อยๆปิดปากป่า ดงคำไฮเริ่มเผยตัวตน ต้นไม้ใหญ่ขึ้น แสงแดดรอดลงมาเป็นลำๆ ฝุ่นละอองลอยช้าๆในอากาศ ตรงทางแยกเก่าที่แทบไม่มีใครใช้ มีศาลไม้ผุพังหลังเล็กตั้งเอียงอยู่ ใต้ศาลมีรอยธูปเก่า เศษผ้าสามสีซีดจนแทบเป็นสีเดียวกัน พรานแดงหยุดมองศาลนั้นอยู่ครู่หนึ่ง เขารู้ธรรมเนียมป่า รู้ว่าควรไหว้ควรขอ แต่ความคิดอีกด้านหนึ่งผุดขึ้นมาเร็วกว่า ถ้าไหว้แปลว่า ยอมรับว่ามันแรงกว่ากู เขาเดินผ่านศาลไปเฉยๆ ไม่แม้แต่จะเหลียวกลับ แถมยังถุยน้ำลายลงพื้นเบาๆ เหมือนแสดงอำนาจ ทันทีที่เขาก้าวพ้นศาล ลมเย็นวาบพัดสวนมา ทั้งที่ก่อนหน้านั้นอากาศอบอ้าว เหงื่อที่หลังคอเขาเย็นเฉียบในพริบตา พรานแดงชะงัก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกได้ว่า มีอะไรบางอย่างรับรู้การมาของเขาแล้ว เขาลูบผ้ายันที่พันข้อมือ ซ่อนความรู้สึกไม่สบายใจ ไว้ใต้สีหน้าเรียบเฉย แล้วเดินต่อไป เสียงฝีเท้าของเขาดังชัดในความเงียบ ราวกับป่าตั้งใจฟังทุกก้าว ในใจพรานแดง มีเพียงความคิดเดียว คืนนี้เขาจะได้นั่งห้าง และดงคำไฮจะได้รู้ว่า คนชื่อพรานแดง ลองของแล้วไม่เคยแพ้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า ดงคำไฮไม่ใช่ของให้ใครลอง หลังจากก้าวพ้นศาลผุพังมาได้ไม่ไกล พรานแดงรู้สึกเหมือนป่ารอบตัว เปลี่ยนหน้าทันที ความเงียบที่ตามมา ไม่ใช่ความเงียบแบบธรรมชาติ แต่มันเป็นความเงียบที่อัดแน่น เหมือนมีสายตานับร้อยคู่ จ้องมองจากทุกทิศทาง เขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ตามร่องทางสัตว์ที่ทอดยาวไปสู่หนองน้ำเก่า ทางดินเริ่มอ่อนยวบ ทุกก้าวมีเสียงดูดดินเบาๆดัง จวบจวบ กลิ่นโคลนผสมกลิ่นคาวบางอย่างลอยมากับลม ทำให้จมูกพรานแดงรู้สึกระคาย รอยเลื้อยขนาดใหญ่ปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ลากยาวไปตามพื้นดิน ใบไม้แห้งถูกกวาดออก เป็นแนวเหมือนมีอะไรหนักๆครูดผ่าน รอยนั้นสดใหม่ ขอบดินยังชื้น แสดงว่ามันเพิ่งผ่านไปไม่นาน พรานแดงหยุดยองลง ใช้นิ้วแตะรอยเลื้อยแล้วดมเบาๆ กลิ่นคาวไม่เหมือนสัตว์ทั่วไป มันมีกลิ่นเหมือนสนิมเหมือนเลือดเก่า ของจริง เขาพึมพำในลำคอ ดวงตาเป็นประกาย ไม่นานนักหนองน้ำก็ปรากฏตรงหน้า หนองกว้างน้ำขุ่นคล้ำ ผิวน้ำเรียบผิดปกติ ทั้งที่ลมพัดเบาๆรอบป่า ริมหนองมีต้นตะเคียนใหญ่ยืนตระหง่าน รากโผล่พ้นดินเหมือนงูยักษ์ย้ายขดตัว พรานแดงเลือกต้นนี้ทันที ไม่ใช่เพราะมันเหมาะ แต่เพราะมันแรง เขาวางสัมภาระลง เริ่มลงมือสร้างห้างอย่างชำนาญ ไม้ถูกตัดเสาเชือกถูกผูก เสียงทำงานควรจะดัง แต่กลับเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ เสียงขวานฟันไม้ฟังดูทึบและห่าง เหมือนมีใครเอาผ้ามาห่อเสียงไว้ ระหว่างทำห้าง เขารู้สึกเหมือนมีใครเดินวนรอบหนอง เสียงฝีเท้าแผ่วๆดังขึ้นแล้วหายไป พอหันไปมองก็ไม่เห็นอะไร นอกจากต้นไม้ที่ยืนแน่นทึบ เหงื่อเริ่มไหลทั้งที่อากาศเย็นผิดปกติ ไม่ใช่เหงื่อจากแรงงาน แต่เป็นเหงื่อจากความรู้สึกบางอย่าง ที่อธิบายไม่ได้ เมื่อห้างเสร็จ พรานแดงปีนขึ้นไปนั่ง ปรับท่านั่งให้มั่นคง แขวนปืนไว้ข้างตัว มองลงไปยังหนองน้ำเบื้องล่าง ทันทีที่เขานั่งลงลมก็หยุด ป่าทั้งผืนเหมือนหยุดหายใจ ผิวน้ำที่นิ่งอยู่แล้ว กลับนิ่งสนิทยิ่งกว่าเดิม ราวกับกระจกดำสะท้อนเงาห้าง เงาของต้นตะเคียน และเงาของเขาที่ดูบิดเบี้ยวผิดสัดส่วน พรานแดงจุดบุหรี่ ไฟแช็กติดยากผิดปกติ ต้องจุดถึง3 ครั้งกว่าประกายไฟจะติด ควันบุหรี่ลอยขึ้นช้าๆ แต่แทนที่จะลอยตรง กลับหมุนวนแล้วจางหายเหมือนถูกดูดกลืน กลิ่นคาวเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นเหมือนซากสัตว์เก่า เหมือนหนองน้ำที่เก็บความตายไว้หลายสิบปี เขาหยิบมีดหมอออกมา วางไว้บนตัก ใช้นิ้วลูบคมมีดเบาๆ แล้วเริ่มท่องคาถาที่เคยใช้ข่มของป่า เสียงคาถาแผ่ว แต่ทุกคำหนักแน่น ถ้าว่ายิ่งท่องป่ายิ่งเงียบ เงียบจนเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น จากใต้หนองมีเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆดังจอม ไม่ใช่เสียงปลา ไม่ใช่เสียงกบ เป็นเสียงเหมือนของหนักมากขยับตัว พรานแดงชะงัก มองลงไปดวงตาเพ่งผ่านความมืด เห็นผิวน้ำเป็นคลื่นวงกว้าง ก่อนจะกลับมานิ่งอีกครั้ง ในอกเขาเกิดความรู้สึกแปลกๆ ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกเหมือนกำลังถูกประเมิน เหมือนใครบางคนหรือบางสิ่ง กำลังชั่งน้ำหนักว่า คนบนห้างนี้เหมาะจะเป็นเหยื่อ หรือเป็นของบรรณาการ พรานแดงสูดลมหายใจลึก กำมือแน่น ในใจยังคงเชื่อว่าของที่มีจะเอาอยู่ แต่ลึกลงไปในส่วนที่เขาไม่ยอมรับ เสียงหนึ่งเริ่มกระซิบเบาๆ มึงมาผิดที่แล้ว และคืนนั่งห้างในดงคำไฮ ก็เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเชื่องช้า บนห้างไม้เหนือหนองน้ำ พรานแดงนั่งนิ่ง ร่างกายแทบไม่ขยับ มีเพียงดวงตาที่กวาดมองไปรอบๆ อย่างระแวดระวัง ความมืดเริ่มข้นขึ้นจนแทบจับต้องได้ หมอกบางลอยต่ำเหนือผิวน้ำ ทำให้หนองดูเหมือนหลุมลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงกลางคืนที่ควรจะคึกคัก กลับเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงกบ ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีแม้แต่เสียงปีกแมลงบินผ่าน ทุกอย่างเงียบ จนพรานแดงเริ่มได้ยินเสียงเลือดไหลในหูตัวเอง จู่ๆเสียงน้ำกระเพื่อมก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ครั้งเดียว แต่เป็นจังหวะช้าหนัก เหมือนของใหญ่กำลังเลื้อยใต้ผิวน้ำ พรานแดงยกปืนขึ้นช้าๆ ปลายกระบอกชี้ไปยังผืนน้ำสีดำ เขากลั้นหายใจ ดวงตาเพ่งจนปวดเบ้า พยายามแยกแยะว่าคลื่นที่เห็นนั้นเกิดจากอะไร แล้วเงาหนึ่งก็ปรากฏ มันไม่โผล่ขึ้นมาทั้งตัว มันแค่เลื่อนผ่านใต้ผิวน้ำ เป็นเงาดำยาวเคลื่อนไหวช้าๆแต่มั่นคง เงานั้นใหญ่กว่าสิ่งใดที่พรานแดงเคยเห็น ผิวน้ำยุบตัวตามแนวเงา ราวกับไม่ใช่น้ำ แต่เป็นผ้าดำที่ถูกอะไรหนักๆกดทับ หัวใจพรานแดงเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะสัญชาตญาณนักล่ากำลังถูกปลุก เขากระซิบกับตัวเองเบาๆ มันมาแล้ว ทันใดนั้นเงาดำนั้นหยุด หยุดอยู่ตรงกลางหนอง ผิวน้ำกลับมานิ่งสนิท แล้วดวงตาคู่หนึ่งก็โผล่ขึ้นมา ไม่ใช่การโผล่พรวด แต่เป็นการลอยขึ้นช้าๆ ดวงตาสีแดงหม่น สะท้อนแสงจันทร์ที่เล็ดลอดผ่านเมฆ ดวงตานั้นมองขึ้นมา มองตรงมาที่ห้าง พรานแดงรู้สึกเหมือนถูกตรึง เหมือนเวลาหยุดเดิน เขารู้สึกได้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ข้างล่าง ไม่ใช่แค่สัตว์ที่ถูกล่า แต่มันกำลังมองกลับ ความเย็นแล่นวาบจากต้นคอ ไปถึงกระดูกสันหลัง มือที่จับปืนแน่นเริ่มสั่นเล็กน้อย เขากัดฟันยิงนัดเตือนลงไป เสียงปืนดังสนั่น สะท้อนก้องไปทั่วดงคำไฮ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับผิดจากทุกครั้ง เงาดำนั้นไม่สะดุ้ง ไม่หนี ไม่จมหาย มันค่อยๆจมลงช้าๆ เหมือนหัวเราะเยาะ หลังจากนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น ไม่ใช่จากหนอง แต่จากต้นตะเคียนใต้ห้าง เสียงขูดครืดครืด เหมือนเล็บหรือเกล็ดแข็งๆครูดไปกับเปลือกไม้ พรานแดงหันไปมองทันที เห็นรอยใหม่ปรากฏบนลำต้นตะเคียน รอยลึกยาวสด เหงื่อไหลลงขมับทั้งที่อากาศเย็นจัด จากนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นรอบห้าง หลายจังหวะ หลายทิศทาง เหมือนมีบางอย่างเดินวน แต่ไม่ให้เห็นตัว พรานแดงเริ่มท่องคาถาในลำคอ เสียงสั่นเล็กน้อย เขาหยิบมีดหมอขึ้นมา ขีดอักขระบนฝ่ามือเลือดซึมออกมา กลิ่นคาวผสมกับกลิ่นหนองน้ำ ยิ่งทำให้อากาศหนักอึ้ง ทันใดนั้นเขาเห็นเงาเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เงาเดียว รอบหนองเต็มไปด้วยเงาดำ บางเงาเลื้อย บางเงานอนนิ่ง บางเงาเหมือนยืนชูหัว เงาเหล่านั้นซ้อนทับกัน จนแยกไม่ออกว่าตัวไหนจริง ตัวไหนภาพหลอน เสียงหายใจหนักๆดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนป่าทั้งผืนกำลังสูดลมหายใจเดียวกัน ภาพแปลกๆเริ่มซ้อนเข้ามาในสายตาพรานแดง เขาเห็นเงาคนเห็นคนที่เขาเคยยิง เคยฆ่า เคยล่าเพราะความอยากลอง ทุกคนยืนอยู่ริมหนอง ดวงตากลวงโบจ้องมองเขา เสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่รู้ว่ามาจากป่าหรือจากในหัว มึงคิดว่ามึงเป็นคนเลือก แต่จริงๆมึงถูกเลือกตั้งแต่ก้าวเข้ามาแล้ว พรานแดงกำปืนแน่น ฟันกัดจนกรามขึ้นสัน ในใจเริ่มรู้แล้วว่า คืนนี้ไม่ใช่แค่การล่า แต่มันคือการถูกทดสอบ และป่ากำลังดูว่าของที่เขามี จะต้านสิ่งที่เฝ้าดงคำไฮได้จริงหรือไม่ เงาดำในหนองเริ่มขยับอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ซ่อน แต่มันกำลังจะขึ้นมา เงาดำในหนองเริ่มเคลื่อนไหวชัดเจนขึ้น ผิวน้ำที่เคยนิ่งสนิท กลับกระเพื่อมเป็นวงกว้าง เหมือนมีบางสิ่งกำลังดันตัวขึ้นมาจากก้นหนอง กลิ่นคาวฉุนพวยพุ่งขึ้นมาแรง จนพรานแดงต้องกลืนน้ำลายหลายครั้ง บนห้างไม้ ร่างของเขาเริ่มตึงเครียดโดยไม่รู้ตัว กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง เหมือนสัตว์ที่รู้ว่ากำลังถูกล้อม พรานแดงพยายามควบคุมลมหายใจให้สม่ำเสมอ แต่ยิ่งพยายาม เสียงหายใจกลับยิ่งดังในหู เงารอบหนองไม่ใช่แค่เงาอีกต่อไป บางเงาเริ่มมีมิติ เริ่มเห็นสันหลัง เห็นหัว เห็นหางที่ยาวลากไปกับดิน เสียงเลื้อยดังพร้อมกันจากหลายทิศทาง ใบไม้แห้งถูกครูด เสียงซ่าซ่าดังสม่ำเสมอ ราวกับทั้งป่ากำลังเคลื่อนเข้าหาห้าง พรานแดงเริ่มรู้สึกว่าห้างที่เขานั่ง ไม่ใช่ที่สูงอีกต่อไป แต่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลาง ที่ทุกอย่างกำลังหันเข้ามา เขารีบหยิบตะกรุดที่ห้อยคอขึ้นมา กำแน่น หลับตาท่องคาถาเสียงหนักกว่าที่เคย เสียงคาถาดังก้องในอก แต่แทนที่จะรู้สึกมั่นใจ เขากลับรู้สึกเหมือนเสียงนั้น ถูกกลืนหายไปในความมืด ทันใดนั้นลมแรงก็พัดวูบขึ้นมา ไม่ใช่ลมพัดผ่าน แต่เป็นลมที่พุ่งเข้าใส่ ใบไม้รอบห้างปลิวว่อน แต่บนห้างกลับนิ่งผิดปกติ ราวกับลมตั้งใจหลบเลี่ยงเขา เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียงซ้อนกัน บางเสียงเหมือนคนแก่ บางเสียงเหมือนเด็ก บางเสียงเหมือนสัตว์คำรามต่ำๆ มึงเอาอะไรมา ของกูไม่ใช่ของให้ลอง พรานแดงลืมตาขึ้น เห็นเงาคนยืนอยู่ใต้ห้าง ไม่ใช่คนเป็น แต่เป็นเงาดำรูปร่างคล้ายคน ยืนก้มหน้า ทีละเงา สองเงา สามเงา เงาเหล่านั้นเริ่มยกหน้าขึ้น ใบหน้าแต่ละคนคือคนที่เขาจำได้ คนที่เคยเดินป่าไปกับเขา คนที่เคยถูกเขาชักชวนมาลองของ บางคนหาย บางคนตาย บางคนกลับไปแบบไม่เหมือนเดิม ดวงตาพวกนั้นว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยคำถาม มึงยังไม่พออีกเหรอ หัวใจพรานแดงกระตุกแรง เขาเริ่มรู้สึกเจ็บแน่นในอก เหมือนมีอะไรหนักๆกดทับ ความเชื่อมั่นที่เคยมีเริ่มสั่นคลอน เขาหยิบมีดหมอขึ้นมาอีกครั้ง กรีดฝ่ามือให้เลือดไหลมากกว่าเดิม ใช้เลือดเขียนยันต์สดบนแผ่นไม้ห้าง ปากท่องคาถาข่ม ทันทีที่ยันต์เสร็จ เสียงคำรามต่ำก็ดังขึ้นจากหนอง ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงเหมือนดินกับน้ำเสียดสีกัน ผิวน้ำแตกออก หัวขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาเพียงครึ่งเดียว ดวงตาแดงหม่นจ้องตรงมาที่พรานแดง ครั้งนี้มันไม่หลบ มันไม่ซ่อน มันอยู่นิ่ง เหมือนต้องการให้เห็นชัดๆ และในดวงตานั้น พรานแดงเห็นภาพสะท้อน ไม่ใช่ภาพตัวเงินตัวทอง แต่เป็นภาพตัวเขาเอง ภาพเขายิง ภาพเขาหัวเราะ ภาพเขาพูดว่า ลองดูว่ามันแรงแค่ไหน เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าครั้งไหน ของมึงไม่พอ ทันใดนั้นยันต์ที่เขียนไว้เริ่มซีด ตะกรุดในมือร้อนวูบ ผ้ายันที่ข้อมือเริ่มตึง เหมือนมีใครดึงจากอีกด้าน พรานแดงเริ่มสั่น ไม่ใช่จากความกลัวอย่างเดียว แต่จากความรู้ตัว เขาเริ่มรู้แล้วว่า คืนนี้ไม่ใช่การลองของ แต่เป็นการคิดบัญชี และคนที่เคยคิดว่าตัวเองคุมเกมกำลังถูกป่าทั้งผืน ค่อยๆบีบเข้าหาศูนย์กลาง เงาดำรอบหนองเริ่มขยับเข้ามาใกล้ห้าง ช้าๆมั่นคง ไม่มีความลังเล พรานแดงมองไปรอบตัว เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาไม่แน่ใจว่า ของที่พกมา จะพาเขากลับออกจากดงคำไฮได้หรือไม่ และในความมืดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนที่สุด ถึงตามึงแล้ว หลังเสียงคำตัดสินนั้นดังขึ้น ความเงียบก็เข้าครอบงำอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความเงียบแบบก่อนหน้า มันเป็นความเงียบที่อัดแน่น เหมือนทุกสิ่งในดงคำไฮ กำลังกลั้นลมหายใจพร้อมกัน ผิวน้ำในหนองหยุดกระเพื่อม เงาดำรอบๆหยุดเคลื่อนไหว แม้แต่ลมก็เหมือนถูกหยุดไว้กลางอากาศ พรานแดงยืนนิ่งบนห้าง มือกำปืนแน่นจนเส้นเอ็นขึ้น ดวงตาไม่กระพริบ มองลงไปยังหนองน้ำเบื้องล่าง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนอกจะระเบิด แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงคำราม ไม่ใช่เสียงเลื้อย แต่เป็นเสียงหายใจ เสียงหายใจหนักช้าลึก ดังมาจากใต้หนอง เหมือนของใหญ่กำลังสะสมแรง ผิวน้ำเริ่มนูนขึ้นตรงกลางหนอง นูนขึ้นช้าๆ เหมือนมีภูเขาใต้น้ำกำลังยกตัว จากนั้นเสียงน้ำแตกก็ดังสนั่นซ่า หัวขนาดมหึมาผุดขึ้นมา ตัวเงินตัวทองเผยร่างให้เห็นอย่างชัดเจน เป็นครั้งแรก ลำตัวมันใหญ่กว่าควายโต เกล็ดหนาเป็นแผ่น ซ้อนกันแน่น สีหม่นคล้ายโลหะเก่า มีคราบตะไคร่น้ำและดินโคลนติดอยู่ทั่วร่าง ร่องรอยแผลเก่าปรากฏตามลำตัว แสดงว่ามันผ่านการต่อสู้มานับไม่ถ้วน ดวงตาของมันไม่ใช่ดวงตาสัตว์ทั่วไป มันนิ่ง ลึก และเต็มไปด้วยความรู้ เหมือนดวงตาของสิ่งมีชีวิตที่อยู่มาก่อน เห็นมาก่อน และไม่เคยถูกใครเอาชนะ มันไม่รีบขึ้นจากหนอง แต่ค่อยๆยกหัวขึ้นสูง จนอยู่ในระดับเดียวกับห้าง สายตาของมันประสานกับพรานแดงโดยตรง ไม่มีเสียง ไม่มีการขู่ ไม่มีการคำราม มีเพียงการมอง ในเสี้ยววินาทีนั้น พรานแดงรู้สึกเหมือนถูกเปลือย เหมือนทุกสิ่งที่เขาเคยทำ ทุกการล่า ทุกการลอง ทุกความหยิ่ง ถูกมองทะลุจนหมด เขาตะโกนท่องคาถาเสียงดังที่สุดเท่าที่เคยทำมา พร้อมยกปืนยิงใส่ตรงๆ ปัง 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 กระสุนเข้าลำตัวเต็มแรง เสียงกระแทกดังทึบ แต่ไม่มีเลือด ตัวเงินตัวทองปีเพียงสะบัดลำตัว เกล็ดสั่นสะเทือน เหมือนคนปัดฝุ่น จากนั้นมันฟาดหางลงกับพื้น เสียงดังสนั่นจนดินสะเทือน ต้นไม้รอบหนองสั่นไหว น้ำกระเซ็นขึ้นสูง ห้างไม้โยกแรง เสียงไม้ลั่นดังเอียดอาด พรานแดงเกือบเสียหลัก เขาคว้าเชือกไว้ทัน ลมหายใจเริ่มขาดช่วง ตัวเงินตัวทองปีเริ่มเลื้อยขึ้นฝั่ง ทุกการเคลื่อนไหวของมันหนักแน่น ดินยุบ รากไม้แตก เงาดำรอบหนองเริ่มรวมตัว ไม่ใช่เงาซ้อนอีกต่อไป แต่เหมือนบริวาร เหมือนผู้เฝ้า เมื่อมันมาหยุดอยู่ใต้ต้นตะเคียน ลำตัวมันแนบกับรากไม้ เหมือนกลับคืนสู่ที่ของมัน ทันใดนั้นต้นตะเคียนเริ่มสั่น ไม่ใช่จากแรงกระแทก แต่เหมือนมีอะไรตอบรับ เสียงครืดครืดดังจากใต้ดิน เหมือนรากไม้ขยับตัว พรานแดงรู้สึกแน่นหน้าอก เหมือนถูกบีบจากทุกทิศทาง ผ้ายันที่ข้อมือเขาขาดผึง ตะกรุดหลุดจากคอ ตกกระทบไม้ห้างแล้วแตกออกเป็นผง มีดหมอในมือเริ่มสั่น เหมือนต่อต้านมือของเขาเอง เสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ดัง ไม่ก้อง แต่ชัดเจนในหัว มึงคิดว่าของพวกนั้นทำให้มึงใหญ่กว่าป่าได้จริงหรือ ตัวเงินตัวทองปีอ้าปาก ภายในปากมืดลึก กลิ่นคาวเหม็นพุ่งขึ้นมาจนพรานแดงแทบอาเจียน ฟันเรียงซ้อน ไม่แหลมแต่หนา เหมือนหิน มันไม่ได้พุ่ง ไม่ได้กัด มันแค่รอ รอให้ห้างพัง รอให้ของหมด รอให้คนบนห้าง ไม่เหลืออะไรให้พึ่ง พรานแดงยืนหอบ เหงื่อไหลท่วม ในหัวมีเพียงความคิดเดียว เขาไม่ได้มาล่ามัน แต่เขาเป็นคนที่ถูกพามาที่นี่ เพื่อให้มันรับรู้ รับรู้ว่ามีมนุษย์คนหนึ่ง คิดจะลองของที่ไม่ควรถูกลอง และห้างไม้ใต้เท้า ก็เริ่มส่งเสียงแตกดังขึ้นทีละจุด เสียงไม้แตกดัง ปึงปัง ใต้เท้าพรานแดง ไม่ใช่เสียงดังครั้งเดียว แต่เป็นเสียงแตกทีละจุด เหมือนใครกำลังค่อยๆ งัดความมั่นคงออกจากห้าง ห้างที่เขาสร้างด้วยความมั่นใจ ตอนนี้กลับกลายเป็นกรง กรงที่ไม่มีทางหนี พรานแดงก้มมองลงไป เห็นรอยร้าววิ่งไปตามไม้กระดาน เสี้ยนไม้ชื้นเริ่มผุดขึ้นมา ราวกับห้างเอง ก็ไม่ยอมรับน้ำหนักของเขาอีกต่อไป ด้านล่างตัวเงินตัวทองนอนนิ่งอยู่ใต้ต้นตะเคียน มันไม่ขยับ ไม่เร่ง ไม่ไล่ แต่นั่นแหละที่น่ากลัว เพราะมันมั่นใจว่า ไม่จำเป็นต้องทำอะไรอีก รอบหนองเงาดำที่เคยกระจัดกระจาย เริ่มรวมตัวเข้ามาใกล้ขึ้น ไม่ใช่ในลักษณะล้อมโจมตี แต่เหมือนผู้ร่วมพิธี ผู้มาดูบทสรุป เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นเสียงเล่า มึงจำได้ไหม ศพแรกที่มึงทิ้งไว้ในป่า ภาพหนึ่งผุดขึ้นในหัวพรานแดง ภาพวัยหนุ่ม ภาพสัตว์ที่ถูกยิงแล้วดิ้น ภาพเลือดที่ไหล ภาพเสียงหัวเราะของเขาเอง เขาสะบัดหัวแรงๆพยายามไล่ภาพเหล่านั้น แต่ยิ่งต่อต้าน ภาพยิ่งชัด เสียงอื่นซ้อนขึ้นมา เสียงคนที่เคยเดินป่าด้วยกัน เสียงคนที่หายไป เสียงคนที่กลับมาแต่ไม่เหมือนเดิม ทุกเสียงถามคำถามเดียวกัน คุ้มไหม พรานแดงทรุดเข่าลงบนห้าง มือยังจับปืน แต่เขารู้แล้วว่า ปืนไม่ได้หนักเพราะน้ำหนักเหล็ก แต่มันหนักเพราะใช้ไม่ได้อีกแล้ว เขาพยายามท่องคาถาอีกครั้ง เสียงแหบขาดช่วง เหมือนคำไม่ยอมออกจากปาก ทันใดนั้น ความเจ็บปวดก็แล่นวาบขึ้นมาจากหน้าอก เหมือนมีมือใหญ่ที่มองไม่เห็นบีบหัวใจ ลมหายใจติดขัดหูอื้อ ภาพตรงหน้าเริ่มสั่น ห้างหนองต้นตะเคียน ทุกอย่างบิดเบี้ยว เขาเห็นตัวเอง ยืนอยู่ใต้ห้าง มองขึ้นมา ดวงตาของตัวเองในภาพนั้นว่างเปล่า เหมือนซากเสียงหนึ่งดังขึ้นชัด ไม่ใช่จากป่า แต่จากตัวเขาเอง มึงไม่ได้อยากล่า มึงแค่อยากพิสูจน์ว่า มึงใหญ่กว่าอะไรบางอย่าง ตัวเงินตัวทองปีขยับเล็กน้อย แค่ขยับหัว แต่แรงสะเทือนจากการขยับนั้นทำให้ต้นตะเคียนสั่นทั้งต้น รากไม้โผล่พ้นดินเพิ่มขึ้น เหมือนแขนเหมือนขา ห้างเริ่มเอียง พรานแดงคว้าเชือก เชือกขาดผึง เขาพยายามปีนไปอีกด้าน ไม้แตก พื้นทรุด ในเสี้ยววินาทีนั้น เขาเห็นภาพอดีตทั้งหมดพังทลาย คำเตือนของหมอผี คำห้ามของคนเฒ่าคนแก่ ศาลที่เขาเดินผ่านโดยไม่ไหว้ ทุกอย่างต่อกันเป็นเส้นเดียว นี่ไม่ใช่ป่าที่ให้มาลอง เสียงนั้นดังขึ้น ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นกฎ ห้างทรุดลงอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม พรานแดงร่วงลงไปครึ่งตัว ซี่ไม้เสียบเข้าที่ต้นขา เลือดไหลอุ่นๆ ความเจ็บทำให้สติกลับมาชั่วขณะ เขาร้องลั่นไม่ใช่ร้องขอชีวิต แต่ร้องด้วยความโกรธ ความไม่ยอมรับ กูไม่ยอม เสียงคำรามต่ำตอบกลับทันที ดังจากอกของป่า ไม่ใช่จากตัวเงินตัวทองปีเพียงตัวเดียว ดงคำไฮทั้งผืน เหมือนกำลังคำราม ความมืดเริ่มไหลขึ้น ไม่ใช่จากฟ้าแต่จากพื้น จากหนอง จากรากไม้ พรานแดงเริ่มรู้สึกหนาว ไม่ใช่หนาวกาย แต่เป็นหนาวใจ เขารู้แล้วว่า ไม่มีใครมาช่วย ไม่มีของเหลือให้พึ่ง ไม่มีคำไหนจะเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ เหลือเพียงบทสุดท้ายที่ยังไม่ถูกเปิด และตัวเงินตัวทอง ก็เริ่มยกหัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้รอให้ห้างพังเอง ความมืดค่อยๆไหลเข้ามากลืนทุกอย่าง ไม่ใช่ความมืดจากท้องฟ้า แต่เป็นความมืดที่เหมือนมีน้ำหนัก ไหลมาจากหนอง จากรากไม้จากพื้นดิน พรานแดงห้อยตัวอยู่กับเศษห้างที่พังครึ่งหนึ่ง เลือดจากต้นขาไหลหยดลงพื้นเป็นจังหวะ เสียงหยดเลือดกระทบโคลน ดังชัดกว่าทุกเสียงในป่า ตัวเงินตัวทองยกหัวสูงขึ้นอีกครั้ง คราวนี้สูงกว่าเดิม สูงจนเงาของมันคลุมทั้งต้นตะเคียน มันไม่รีบ ไม่กระโจน ไม่อ้าปาก มันเพียงอยู่ตรงนั้น เหมือนภูเขาที่มีชีวิต รอบหนองเงาดำทั้งหมดหยุดนิ่ง ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีเสียงกระซิบ เหมือนทุกอย่างกำลังรอ รอการตัดสินสุดท้าย พรานแดงหายใจหอบ ลมหายใจขาดเป็นช่วงๆ ดวงตาเริ่มพร่า ภาพตรงหน้าซ้อนทับกัน เขาเห็นตัวเงินตัวทอง และเห็นเงาบางอย่างซ้อนอยู่ในร่างมัน ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นผู้เฝ้า เสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นความเข้าใจที่ถูกยัดใส่ในหัว ของป่าไม่ใช่ของใคร แต่คนที่ล่วงล้ำต้องทิ้งอะไรไว้ พรานแดงพยายามขยับ พยายามดึงตัวเองขึ้น แต่แรงหายไปหมด มือที่จับไม้เริ่มชา สายตาเริ่มพร่า ภาพอดีตสุดท้ายผุดขึ้นมา ไม่ใช่ภาพการล่า ไม่ใช่ภาพความรุนแรง แต่เป็นภาพตัวเขาเอง ยืนหน้าศาลผุพัง เดินผ่านโดยไม่ไหว้ ไม่ขอ ไม่เคารพ เสียงแตกดังกรอบ เศษห้างส่วนสุดท้ายพังลง พรานแดงร่วงลงสู่พื้นหนอง เสียงน้ำดังซ่า โคลนกระเด็น ความเย็นกัดกระดูก เขาพยายามตะเกียกตะกาย แต่หนองเหมือนดูด ดูดช้าๆ หนักแน่น ตัวเงินตัวทองคลานเข้ามาใกล้ หัวมันลดต่ำ จนอยู่ระดับเดียวกับใบหน้าพรานแดง ดวงตาสีแดงหม่นนั้น ไม่มีความโกรธ ไม่มีความหิว มีเพียงความนิ่ง เหมือนมองสัตว์ตัวหนึ่ง ที่ถึงเวลาต้องอยู่ที่นี่ พรานแดงอ้าปากพยายามพูด แต่เสียงไม่ออก น้ำหนองเริ่มไหลเข้าปาก เข้าจมูก เข้าปอด ในวินาทีสุดท้าย เขาไม่ได้เห็นฟัน ไม่ได้เห็นการกัด เขาเห็นเพียงเงาของตัวเองค่อยๆจมหาย สะท้อนอยู่ในดวงตาของสิ่งที่เฝ้าดงคำไฮ จากนั้นผิวน้ำก็เรียบสนิท รุ่งเช้า หมอกบางลอยต่ำเหนือดงคำไฮ ป่ากลับมาเงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านสองคนที่เข้ามาหาของป่า เห็นเพียงเศษห้างพัง เชือกขาด ไม้แตก ไม่มีศพ ไม่มีรอยต่อสู้ ใต้ต้นตะเคียน มีปืนขึ้นสนิมวางอยู่ มีดหมอหักครึ่ง ผ้ายันขาดวิ่นติดอยู่กับรากไม้ หนองน้ำนิ่ง เหมือนไม่เคยกลืนใครลงไป ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้านั่งห้างแถวดงคำไฮอีก โดยเฉพาะคืนฝนตก เพราะชาวบ้านบอกว่า บางคืน จะเห็นเงาคนยืนอยู่ริมหนอง เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง และบางคืนจะเห็นเงาดำใหญ่เลื้อยช้าๆใต้ผิวน้ำ ไม่ล่า ไม่ข่ม แค่เฝ้า เฝ้าดงคำไฮและเฝ้าของที่ป่ารับคืนไว้แล้ว